เหตุเกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม เวลา 19.00 น.โดยประมาณ เป็นวันแม่แห่งชาติ วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ซึ่งพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทย คนอำเภอละหานทรายทุกหมู่เหล่า ร่วมจัดงานจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ในขณะเวลาดังกล่าว ตัวดิฉันเองได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาหน้าที่ว่าการอำเภอละหานทราย ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานดังกล่าว จะมีสำนักงานเทศบาลละหานทราย อยู่ติดใกล้เคียงกับที่ว่าการอำเภอ ในขณะที่ดิฉันผ่านออกมาทางด้านหน้าของสำนักงานเทศบาลละหานทราย ซึ่งอยู่ติดกับถนนสายหลัก ในเวลาดังกล่าว ดิฉันได้เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างผอมสูงผมยาว ผิวขาวผ่องใสสง่างาม กำลังนั่งขัดสมาธิบนสนามหญ้า หน้าสำนักงานเทศบาลละหานทราย มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และ รูปพระบรมฉายาลักษณ์ของ พระราชินี ซึ่งทางเทศบาลได้ติดไฟประดับไว้สว่างสวยงาม ดิฉันเองเมื่อผ่านมาเห็น ก็นึกเอะใจว่าผู้ชายคนดังกล่าวเป็นใครกัน ทำไมถึงมานั่งสมาธิตรงนี้ในสถานที่ที่พลุกพล่านรถวิ่งผ่านไปมาในยามวิกาล และอยากรู้ว่าเป็นใครกันมาจากไหนเป็นคนที่เราเคยรู้จัก มาก่อนหรือเปล่า ดิฉันก็ได้จอดรถ อยู่ตรงหน้าผู้ชายคนดังกล่าว แล้วก็ได้พิจารณาดู จึงทราบว่า ไม่ใช่เป็นคนธรรมดาแน่นอน จึงได้คิดหาหลักฐานและพยาน ซึ่งอีกฟากฝั่งของถนน ซึ่งตรงกันข้ามกับสำนักงานเทศบาลละหานทราย ก็จะเป็นร้านขายของตลอดแนว ส่วนร้านที่อยู่ตรงกันข้ามกับสำนักงานเทศบาลนั้น เป็นร้านขายของชำและร้านถ่ายเอกสาร เมื่อดิฉันได้หยุดคิดพิจารณาดีแล้ว ก็หันไปมองดูคนตรงกันข้ามฟากถนน ก็ได้เห็นเจ้าของร้านถ่ายเอกสารกำลังยืนมองตัวดิฉันเช่นกัน ดิฉันก็ได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์วนไปเพื่อกลับรถไปที่ร้านถ่ายเอกสาร และได้เข้าไปพูดคุยสอบถามกับเจ้าของร้าน ซึ่งเป็นผู้ชายและเป็นคนที่รู้จักกัน ดิฉันได้ถามเขาว่า น้องน้องเห็นพี่จอดรถอยู่ตรงริมถนนหน้าเทศบาลไหม เมื่อสักครู่นี้เขาตอบว่าเห็นครับพี่ ผมก็ยืนมองพี่อยู่ ผมเห็นพี่ ยืนคุยกับเด็กผู้ชาย ผมเห็นเด็กผู้ชายคนนั้นหิ้วถุงอะไรมามากมาย มานั่งเล่นที่สนามหญ้าตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ผมก็ยังคิดเลยว่าลูกหลานใคร ทำไมถึงปล่อยให้มานั่งเล่นจน มืดจนค่ำไม่ยอมมาตามกลับ ไปบ้านไปช่อง เมื่อดิฉันได้ยิน เจ้าของร้านถ่ายเอกสารพูด ออกมาเช่นนั้น ดิฉันก็เลยบอกเขาว่า น้อง คนที่พี่จอดรถมองดูอยู่นั้น ไม่ได้เป็นเด็กผู้ชาย แต่เป็นผู้ชายมีอายุประมาณ 30 ต้นๆ เป็นผู้ชายที่มีรูปร่างผอม สูง ขาว ผมยาว สง่างาม กำลังนั่งสมาธิอยู่ที่หน้าเทศบาล เมื่อผู้ชายคนดังกล่าวได้ยินดิฉันพูด เช่นนั้นเขาก็ร้องตกใจออกมาว่า พี่ พี่ต้องมีของดีแน่นอนเลย ผมขอของดีพี่หน่อยนะ นะพี่นะ ผมขอหน่อย พี่อย่าลืมเอาของดีมาให้ผมนะ ดิฉันได้ยินผู้ชายคนดังกล่าวพูดเช่นนั้น ดิฉันก็ตั้งสติ แล้วก็ได้ขอตัวบอกเขาว่า น้อง พี่ขอตัวนะ พี่จะไปหน้าที่ว่าการอำเภอละหานทราย ดิฉันกำลังจะเรียนให้ท่านผู้ชมแล้วก็คนไทยทุกคนได้รับทราบว่า บูรพกษัตริย์และพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ เป็นสมมติเทพลงมาจุติ เพื่อมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของพระสมณโคดม และมาเพื่อให้คนไทยทุกคนได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข และเพื่อจะลงพระพุทธศาสนาให้อยู่ครบ 5,000 ปี สิ่งที่ดิฉันเห็นนั้นเป็นเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่งลงมาอนุโมทนาบุญกับคนไทย เป็นประจักษ์พยานโดยที่ไม่ให้ใครกังขา